ที่ปากช่อง
มาถวายสังฆทาน
เจ้าค่ะ
สังฆทานนี้ ถวายสงฆ์ มีอานิสงส์มาก ไม่ได้เจาะจงรูปใดรูปหนึ่งเป็นของสงฆ์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ถวายทานแก่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขมีอานิสงส์มาก มากกว่าการถวายพระพุทธเจ้านะ พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ ฉะนั้นเราก็เอาพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปนี่แหละเป็นประธาน จากนั้นก็เอาสงฆ์ ซึ่งเป็นสมมุติสงฆ์หรืออริยสงฆ์ก็ตาม ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเรียกว่าสังฆทานมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มีอานิสงส์มากประมาณไม่ได้ พอพูดถึงเรื่องนี้ก็สัมผัส สัมผัสในสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาล พระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้ยินได้ฟังพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่าถวายทานแก่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มีอานิสงส์มาก เมื่อพระนางได้ยินดังนั้นก็รีบไปทำผ้า ไปทอผ้า ผ้าสาดกเนื้อดี ทำด้วยมือพระนางเองเลยนะ หวังจะไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็มีพระสงฆ์สาวก พร้อมพรั่ง นางก็ไปทอมาด้วยมือของนางทอผ้าสาดกมาได้คู่หนึ่ง ทำด้วยมือของพระนางเองนะ พระนางมหาประชาบดีโคตมี พอได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดเลื่อมใสอย่างยิ่ง พระนางก็อุตสาหะพยายามทำจนสำเร็จ เป็นผ้าเนื้อดีงามมาก ทำด้วยหัวใจว่างั้นเถอะ มาก็นำมาพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระสงฆ์อยู่พร้อมเลย ในวันนั้น มีพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอนุรุทธะ พระอานนท์และพระอสีติมหาสาวก เรียกว่าพร้อมพระพุทธเจ้าอัครสาวกซ้ายขวา พระสาวกผู้เป็นเลิศในด้านต่างๆอสีติมหาสาวก คือแปดสิบรูป อสีตินะแปลว่าแปดสิบ พร้อมเลย นางก็ไปถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงรับนะ นางก็ถวายพระสารีบุตร พระสารีบุตรเห็นพระพุทธเจ้าไม่รับก็ไม่รับเนี่ย ถวายพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเห็นพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรไม่รับ ก็ไม่รับ ถวายพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะก็ไม่รับ นางก็ถวายไล่ไปเรื่อยอสีติมหาสาวก ถวายไปทีละองค์ ก็ไม่รับเฉยไม่รับ นางก็ถวายไปเรื่อยไปเรื่อยจนถึงองค์สุดท้ายสุดพระบวชใหม่ พระบวชใหม่ ก็รับผ้าสาดกคู่งามของนาง เพิ่งบวชใหม่ๆนะ นางถวายแล้วก็ไม่ปลื้มใจเลย นางก็เสียพระทัย ว่าทำไมเราตั้งใจถวาย ทาน มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขประธาน และพร้อมพรั่งด้วยพระสงฆ์สาวก เราไม่ได้สมความปรารถนาเลยได้มาถวายพระบวชใหม่ บวชใหม่ๆเนี่ย คงยังจะเป็นปุถุชนอยู่คงไม่ได้สำเร็จทำอะไร นางก็เสียพระทัย เสียพระทัยเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะ พระพุทธเจ้าก็เห็นนั่นแหละว่านางเสียพระทัยมาก พระพุทธเจ้า ก็เรียกพระอานนท์ อานนท์ไปเอาบาตรเอาบาตรเรามาเอาบาตรเรามา บาตรพระพุทธเจ้ามา พระพุทธเจ้าก็อธิษฐานว่า ภิกษุรูปใดมีบุญ จงไปนำบาตรเรามาอธิษฐานบาตรนะ บาตรก็อันตรธานหายไปเลย ผู้ใดมีบุญไปนำบาตรมาให้เราอธิษฐานนะ บาตรก็หายวับไปเลย พระสารีบุตรก็เห็นว่าพระพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์อย่างนั้น ก็ต้องไปนำบาตรมาถวายพระพุทธองค์ พระสารีบุตรก็ แสดงฤทธิ์ไปองค์แรกเลยใช้พระปัญญา อันเลิศที่ท่านมีอยู่ ไปตามหาบาตร ไปด้วยญาณด้วยฌานด้วยญาณวิถีใดๆก็ตามที่ท่านมีฤทธิ์ของท่าน ท่านมีปัญญามากท่านก็ไปตาม สุดความสามารถรู้ว่าบุญของตัวเองไม่พอ ก็มาบอกว่าหาไม่ได้แล้ว พระโมคคัลลานะก็ไป เป็นผู้มีฤทธิ์มากก็ไปไปหาบาตรพระพุทธเจ้า ท่านมีฤทธิ์มากนะ ท่านแปลงร่างของท่านเป็น ร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านล้านร่างตามหาบาตร ด้วยฤทธิ์ ก็ไม่พบว่าบาตรของพระพุทธเจ้าอยู่ณที่ใดเลย ก็บอกว่าบุญของเราคงไม่ถึงแล้ว มาถึงพระอนุรุทธะผู้มีฤทธิ์มาก ไปตามหาบาตรของพระพุทธเจ้า มีฤทธิ์มีทิพจักษุนะพระอนุรุทธะทิพจักษุ ตาทิพย์ ประหนึ่งว่ามีล้าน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  ร้อยล้านพันล้านล้านล้านตาตาทิพย์ส่องไปดูทั่ว ทั้งสามโลกไม่เห็นบาตรของพระพุทธเจ้าเลย บุญของเราไม่ถึงแล้ว พระอสีติมหาสาวกทุกองค์ ตามหาบาตรของพระพุทธเจ้าที่พระองค์อธิษฐานให้ผู้มีบุญเป็นนำมาเนี่ย ไม่มีผู้ใดพบเลย ไม่มีพระสาวกองค์ใด พบเลย ทีนี้มีภิกษุผู้นั่งท้าย ภิกษุผู้นั่งท้ายรูปหนึ่งที่บวชใหม่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเธอพระบวชใหม่นะ เธอไปนำบาตร ของพระตถาคตมาสิ ท่านก็ยืนขึ้นอธิษฐานจิตว่า ข้าพเจ้า ตั้งใจบวชประพฤติพรหมจรรย์ หวัง รื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากวัฏสงสาร และถ้าศีลของข้าพเจ้าบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย ขอบาตรของพระศาสดา จงลอยมาอยู่บนมือของข้าพเจ้า เหยียดมือออกไปมือยังไม่สุดเลยบาตรของพระศาสดามาทางนภาอากาศปั๊บเลย มาถึงมือภิกษุรูปนี้นะ รูปนั่งท้ายบวชใหม่เป็นปุถุชนนี่แหละ แล้วพระพุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์ไปนำบาตรมาถวาย พระนางประชาบดีโคตมีเห็นอัศจรรย์ใจ โอ้ยที่เราถวายพระพุทธเจ้า พระสีติมหาสาวกแล้วมาถวายพระบวชใหม่ พระบวชใหม่นี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ สามารถนำบาตรมาถวายพระพุทธเจ้าได้ ทั้งที่อัครสาวกซ้ายขวา และท่านผู้เลิศต่างๆก็ไม่สามารถได้ ก็ปลื้มปีติว่าทาน ที่ตัวเองได้ถวายนั้น ย่อมเป็นทาน ที่ส่งคุณค่าเลอค่าอย่างมาก พระนางก็ปลื้มปิติยินดี ปลื้มปิติใจแต่พระนางก็สงสัยอยู่นั่นแหละว่า เอ๊ะทำไมพระรูปนี้นำบาตรมาได้นะ เอ๊ะทำไมพระรูปนี้ ถึงเป็นผู้ที่สามารถ นำบาตรมาได้เพียงแต่เหยียดแขนยังไม่สุดเลยบาตรก็มาถึงมือแล้ว พระพุทธเจ้าเห็นพระนางข้องใจ สงสัยอย่างนั้น พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า อชิตะภิกขุ ภิกษุรูปนั่งท้ายชื่อว่าอชิตะ อภิตะภิกษุอชิตะภิกขุพระอชิตะเนี่ย เป็นผู้มีบุญญาธิการ ได้สั่งสมมาดีแล้ว ได้บำเพ็ญบารมีมาช้านาน จักเป็นพระพุทธเจ้า องค์ต่อไป ในภัทรกัปนี้ อชิตะภิกขุรูปนี้เป็นหน่อเนื้อของพระชินสี ที่จะบรรลุมรรคผล ในร่มโพธิญาณอย่างใหญ่หลวง พอตรัสเท่านั้นแหละโอ้โหอชิตะภิกษุก็ปราโมทย์จิตใจ เป็นอย่างยิ่ง ปราโมทย์ใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็พระน้านางคือพระนางมหาประชาบดีโคตมี ก็ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน ว่าได้ถวาย แก่หน่อเนื้อ ของพระชินสีคือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ในอนาคต แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงว่านี่อชิตุอชิตะภิกขุรูปนี้ จักได้ตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้า องค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้ ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีสาวกชื่อนี้ชื่อนี้ อัครสาวกซ้ายขวา พระอุปถากชื่อนี้ชื่อนี้ บิดามารดาชื่อนี้ชื่อนี้บอกไว้หมดเลย <coughs> พระพุทธเจ้าแสดงหมดเลย ทุกอย่างทุกประการจะเกิดในเมืองชื่อนี้ ในยุคนั้นคนจะมีอายุถึง แปดหมื่น ปี แล้วในยุคของพระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรนี้ จะมีแต่คนดีมาเกิด เมืองก็จะอุดมสมบูรณ์ ไม่มีขาดตกบกพร่อง บ้านคนถึงจะมากติดติดกันแต่ไม่มีคนอดอยากเลย พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้ คนทั้งหลายก็ชื่นอกชื่นใจปีติยินดีกัน เทวดาทั้งหลายก็โกลาหลปีติยินดีกัน ปีติยินดีกันถึงขนาดที่เรียกว่า เราได้เห็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปด้วยตาเนื้อของพวกเราแล้ว นี่อชิตภิกขุพระบวชใหม่ยังเป็นปุถุชนอยู่ นี่แหละคนทั้งหลายก็ปลื้มปีติบางคนก็อธิษฐานว่า ข้าหากข้าพเจ้า ประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ยังไม่พ้นไปจากทุกข์ในศาสนา ของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิด ได้ปฏิบัติธรรมให้หลุดพ้น ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร สัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด ปลื้มปิติกันขนาดนั้นแหละ เนี่ยพลังบุญ วาสนาบารมี คุณงามความดี นี่จึงพูดว่า พระศรีอริยเมตไตรเปิดโลกของเราที่สร้างนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นแบบที่เรียกว่าหวังโปรโมท หรือให้คนมาวัดมากขึ้นไม่ใช่เป็นเป้าหมาย เป็นการอธิษฐานจิต ดังที่สมัยพุทธกาล ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดง แล้วคนทั้งหลายก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่พ้นทุกข์ในศาสนาของพระสมณโคดม ก็จงไปพ้นทุกข์ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร นี่พระอาจารย์ พวกเราทั้งหลายจึงได้ สร้างท่านขึ้นมา จะได้มีทิศทาง เดินของจิตวิถีของจิต จะได้พุ่งไปถูกต้องเหมือนธนู ที่เล็งดีแล้วย่อมไปถูกเป้าหมาย ฉันใดก็ฉันนั้น วิถีจิตของคน ที่ตั้งไว้ชอบแล้วดีแล้ว ย่อมพุ่งไป เพื่อความหลุดพ้น และก็พุ่งไป ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ถ้าหากว่ายังไม่สิ้นกิเลส นี่เราจึงได้สร้างขึ้นมา นำพี่น้องทั้งหลายสร้างขึ้นมา อธิษฐานจิตภาวนาขึ้นมา บริจาคจตุปัจจัยเข้าของเงินทอง มากบ้างน้อยบ้างด้วยเรี่ยวด้วยแรง หรืออย่างน้อยได้ยกมือขึ้นหัวสาธุ ขอข้าพเจ้า จงได้หลุดพ้น ในศาสนาของพระองค์ เพราะทราบว่าตัวกิเลสหนานะหลุดพ้นไม่ได้ ก้าวต่อไปอีกในการข้างหน้า ก็ยังมีเป้าหมายที่เด่นชัด เป้าประสงค์ที่แน่นอน ไม่ใช่สเปะสปะทำอะไรไม่มีหลักมีเกณฑ์ ทำอะไรอ่อนแอท้อแท้เหลวไหล นั่นไม่ถูกต้องนี่เราเป็นนักประพฤติปฏิบัติ <coughs> ทำอะไรต้องชัดต้องเด่น ต้องแม่นยำ <coughs> เที่ยงตรง ต่อคุณงามความดี นี่ได้ยก ยกถึงบุญ ยกถึงบารมี <coughs> ยกถึงคุณงามความดี และยกพระพุทธเจ้า <coughs> ของเรา ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดังนั้นแหละ แล้วก็ยกถึงพระศรีอริยเมตไตรว่าท่านก็มาเกิด ในยุคของพระพุทธเจ้าของเรา นี่ของจริง ฟังอย่างนี้แหละฟังของจริง ฟังจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ฟังจากความจริงอย่าไปฟังของเหลวของไหล คนนั้นคนนี้มาเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ <coughs> อย่าไปใส่ใจฟังฟังเนี่ยฟังที่พูดเนี่ยของจริง นี่แหละ ผู้ประพฤติปฏิบัติตามที่เราพูดนี้ ก็จะมีเป้าหมายที่เด่นเป็นเอกเป็นหนึ่ง นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงเป็นหนึ่งไม่มีสอง ยุคสมัยของพระองค์ เป็นยุคสมัยที่เจริญรุ่งเรืองทางศีลธรรมมาก คนตีคนฆ่ากันไม่มีหรอก ไม่มีเลย คำว่าศีลห้านี่ เสมอภาคกันหมดเลยเรียบ สะอาด เราถึงบอกว่าไม่มียุคไหน ไฮเทค เท่ากับยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคนี้ ที่มีอยู่ทุกวันนี้ อินเทอร์เน็ตอะไรไปทั่วโลกดาวทงดาวเทียม เทียบไม่ได้เลย ยุคนั้นแน่นอนกว่าเพราะเกิดด้วยกำลังของบุญ นี่แหละจึงยกมาให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เพราะว่าเราทั้งหลายก็จะมีพิธี ที่จะอัญเชิญพระองค์เสด็จขึ้นสู่ยอด พระธาตุจอมผา พระพุทธเจ้าก็ทรงให้เกียรติอชิตาภิกขุซึ่งยังเป็นปุถุชน ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้นี่ยังต้องก้าวไป ก้าวไปข้างหน้า หลังจากศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรา ห้าพัน ปีแล้วก็จะเสื่อมลงเสื่อมลง จนสุดขีด แล้วค่อยจะสูงขึ้นสูงขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมันแสดงอาการ จนกระทั่งมาศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรคนจะมีอายุยืนขึ้นยืนขึ้นห้าร้อยปีพันปีหมื่นปีถึงแปดหมื่นปี เต็มขีดเลยว่างั้นเถอะ เต็มขีดของความเจริญรุ่งเรือง นั่นแหละเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วผู้มีบุญจะไปเกิดกันมาก ในยุคสมัยนั้น และเสื่อมจากสมัยของพระศรีอริยเมตไตรเปิดโลกแล้ว จากนั้น <coughs> ก็จะนานแสนนาน นับประมาณไม่ได้ กว่าจะมีพระพุทธเจ้าในยุคต่อต่อไป นี่ข้างหน้ามีอยู่เท่าที่เห็นนี่แหละ นะมีเท่าที่เห็นที่จะพูดได้ จากนั้นไปจะนานไม่รู้จะอะไรมาคำนวณคำเน ที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ นั่นแหละจึงพาพี่น้องญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาธรรม สร้าง แล้วก็ทำให้เป็นประจักษ์ใจ ประดิษฐานให้สมพระเกียรติ อันเลิศเลอของพระองค์ท่าน นี่แหละคือสิ่งที่เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี วันที่สี่มีนา จึงเป็นวันสำคัญ ที่จะอัญเชิญพระองค์ขึ้นสู่ยอด ผู้มีบุญวาสนาจะได้มาอนุโมทนา ผู้มีบุญวาสนาเท่านั้น จะได้มาร่วมในการครั้งนี้ เอาเป็นว่าต้องมีบุญเท่านั้น คำว่าไม่มีบุญไม่ได้มาไม่มี ต้องมีบุญมีวาสนาเท่านั้นแหละ นี่แหละพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะเป็นคติธรรม ในวันนี้